ในทองผาภูมิเลยนะครับบรรยากาศแหมไม่ต้องห่วงครับเรายกธรรมชาติมาไว้ที่นั่นบริการกันด้วยความอบอุ่นนะครับ เออพูดกันถึงเรื่องไทยๆแล้วก็วันนี้ในฐานะคนไทยเราก็จะเสนอเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางไทยๆกันสักเรื่องหนึ่งเขาบอกว่าประเทศไทยนี่ก็เป็นประเทศที่ศิวิไลนะครับเรามีขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นของเราเองวัฒนธรรมเป็นของเราเองภาษาเป็นของเราเองนะครับอันนั้นก็หลายชาติหลายประเทศในโลกนี้ก็มีน้อยนะครับที่จะเป็นอย่างนั้นได้นะครับวันนี้ผมจะเสนอแบบเรื่องที่ Made in Thailand นะครับเรื่องนี้ถ้าเอ่ยถึงแล้วท่านจะต้องรู้จักทันทีเลยถ้าเอ่ยถึงสุนทรภู่นะครับเอ่อเป็นบทกวีซึ่ง เด่นที่สุดในชุดนั้นก็คือพระอภัยมณีนะครับเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับผมขอเชิญท่านทัศนาณบัดนี้ครับฉากแรกจะให้ท่านได้พบกับนางผีเสื้อสมุทรครับ
โอ้ ข่อยยังสวดเศร้าๆสุขสันต์วันเสาร์เนาะ เป็นยังไงเบิ่งส่องหาและดีบ่ล่ะ แม่จริงๆชีวิตของ ผีเสื้อสมุทร
ผีเสื้อสมุทรนี่เอ่อทานโทษฮะ
ฮะ
ภาษาอังกฤษเขาแปลว่าอะไรครับ
มือมิกกี้เพิ่งไปจดมา butterfly and notebook แมนบ่นี่ คือหยัง
อะไรนะ Butterfly and the Notebook
มีหยังนี่
เออใช่ผีเสื้อ
ใช่แล้ว
Butterfly แปลว่าผีเสื้อ Notebook แปลว่าสมุด
ใส่แล้วละ
นี่ทานโทษผีเสื้อสมุทรหรือแม่ค้าส้มตำแน่ครับ
ไม่หยังรู้ได้จังไหนเล่า
ก็สังเกตนี่แหละครับ
อุ้ย เอกลักษณ์เอกลักษณ์คือกระบองอาวุธข้าคือผีเสื้อสมุทร
อ๋อนี่อาวุธ อืม
ซึ่งได้อยู่กับพระไพมณีมานานแสนนานแล้ว
ใช่
จนมีลูกคนหนึ่งชื่อสินสมุทร
ฮะ
สินสมุทร
สินสมุทร
บ่แม่นสินเสื้อนะ ข้ากุ้มใจเหลือเกิน
ใช่
ถ้าวันไหนลูกเกิดจับได้ว่าเรานี่เป็นผีเสื้อสมุทรเป็นยักษ์ยักษ์แล้วบ่ยอมจ่าย
อ้าวนั่นไฮโลแล้ว
ลำบากเหลือเกิน
อืม
ถ้าลูกลูกเมื่อไหร่ข้าอยากจะเจอหน้าลูกอยากจะบอกนะ
ลูกรู้ไม่เท่าไหร่
ฮะ
ถ้าพี่ดำรงรู้แล้วแกต้องเสร็จแน่เลย
ทำไมเล่า
ก็เขาจะเอาไปออกคู่สร้างคู่สมกับพระอภัยนะสิ
รายการเขาดีมากคู่สร้างคู่สมเหรอ
อืมแหมฉบับใหม่เป็นไง
ฮะ
ทองไปทั้งเล่มเลย
ท้องไปทั้งเล็บ
ซื้อฉบับนี้แล้วไม่เสียดายเงินข้างในมีเรื่องเกี่ยวกับทหารหนีเมียน้อยเมียหลวงอะไรเที่ยวกันโอ้โหมีเยอะแยะ
โอ้ สนุกดีดิ
สนุกแล้วก็ผุดรักนี่ยังมีนะ
จ้าจ้าเดี๋ยว
แหม
เดี๋ยวผีเสื้อสมุทรจะไปซื้ออ่าน
ต้องซื้ออ่านให้ได้เอาไปให้พวกบริวารในใต้น้ำอ่าน
ดีจ้ะแต่นี่ล้อลูกมาแล้วป่านนี้ลูกยังไม่เห็นขึ้นมาเฝ้าเลย
อ๋อลูกสินสมุทรนั่นละ
ใช่แล้วแม่จริงๆอะลูกหมดลูกหมดมาหาแม่หน่อยสิลูกแม่เดี๋ยวจะต้อง
และแล้วนางผีเสื้อสมุทรก็เรียกลูกชายขึ้นมาเพื่ออบรมเพื่อสั่งสอนตามเวทกิจวัตรประ
ฮะ
มีเสียงโอ๊กโอ๊กโอ๊ก
อุ้ย นี่ลูก
หมุกหมุกหมุกชอบเล่นล็อกอะแม่หมุกชอบเล่นล็อกอะ
ลูก สมัยนั้นลูกสมัยนั้นบ่มีรถแบบนี้นะ
มีจ้าแม่
มีเหรอ
มีจ้ามีจ้า
มานี่สิลูกมานี่
โอ้ยสวัสดีแม่
อ่านั่งคุยกับแม่ครับ
ฮะ
แม่จ๋า
แม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วฮะ
อะไรจ้า
บอกว่าอย่าสไปลงอาบน้ำทะลงทะเลบ่ดีลูก
หนูชอบเล่นน้ำอ่ะหมุกหมุกชอบเล่นน้ำอ่ะหมุกชอบเล่นน้ำอ่ะ
ไม่เอาลูกบ่เอาแม่สังเกตมานานแล้วนะ
ทำไม สังเกตอะไรอ่ะแม่
ดูสิเล่นน้ำจนตะไคร่คือที่ปากนะ
มันฮอร์โมนอ่ะแม่
ฮอร์โมนเหรอแม่ดูว่าตะไคร่
เดี๋ยวเดี๋ยวทานโทษเป็นแม่ลูกกันจริงๆหรือเปล่าครับ
ใช่จ้ะ
จริงๆครับ
แม่เป็นยักษ์พ่อเป็นมนุษย์ทำไมลูกออกมาเหมือนแพะเหลือเกิน
เว้ยคนจากคน
หนูเป็นคงหนูเป็นคง
นี่ลูก ลูกบุตรจ้ะลูกบุตร
จ๋า
อย่าใส่แม่นี่ลำบากเรื่องกับลูกเลยนะ
หนูหนูไม่หนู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 มาให้มามามาลำบากออก
โอ้ยแกแล้วอยู่ส่วนแกน่ะเรื่อยๆอายเมียนางดูไหมล่ะ อยู่อยู่อยู่ อยู่หนูหนู
หนูหนูหนูมาให้เมียต้องเดือดร้อนหรอก
ด่า
ไม่เหมือนไม่เหมือนแม่หรอก แม่ชอบชอบหนีเมียแม่เราไปไป
หนีหนีอย่ามาพูดดีกว่านะ
อะไร มันนั้นยังยังโกหกหกเมียว่ารองเท้าแดดหายด้วย บอกว่าว่าไม่ไม่ไม่แม่
เดี๋ยวกันแม่จะต้องออกไป
แม่อย่าแม่อย่าเพิ่งออกนะวังนั่งวังนั่งลูกยังดงอำเลยเอาว่าตีกังที่นี่อ่ะวังนี้ลูกลูกจะเผาแม่มั่งอ่ะ
พอแล้วหยุดเดี๋ยวนี้ลูกแบบนี้เขาห้ามเอากัน
นี่ไง แม่ แม่แม่จะรีบพูกสิแม่รีบพูกไปไหนอ่ะหนูหนูหนู
คือว่าแม่ก็หิวแล้วหิวแล้วหิวจริงๆ
แม่จ๋าแม่แม่จ๋าแม่แม่หนูหนูหนูไม่เอาแม่แล้วล่ะหนูแม่ไม่เข้าเรื่องก็ได้
ดีดี นี่ลูกแม่
อะไรจ๊ะ
นอนสะดึกแล้วนะลูก
ดึกแล้วเหรอแม่เหรอ
จ้าจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
หนูหนูดาวหนูหนูนะหนูนางไม่ร่วงเลยอ่ะ
เอ อง่วงขนาดจ้า
ไม่เอาหนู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 จะเล่นรถน่ะ
เออเออเออ
แล้วมาอะไรเอเรื่อยแล้วเอลูกลูกของแม่เองนะเอ แม่เป็นเป็นอีสานให้ลูกชื่อ เอ บี ซี
อยู่เฉยๆเถอะนะ
อะไรให้หนูนอนเหรอ
นอนเถอะนะลูกนะ
แม่อะไรหนูหนูหนูนางหนูนางไม่
และแล้ว
ง่วงเลยอ่ะ
ผู้เป็นแม่ก็พยายามที่จะกล่อมให้ลูกตัวเองหลับ เพราะว่าตัวเองได้เวลาอาหารแล้วที่จะต้องไปจับกินพวกของคาว
หิวเหลือเกิน เราต้องย่องหนีลูกออกไปเพื่อจะไม่ให้ลูกลูกเขาตกไปเขาเลยล่ะ
หลังจากที่สินสมุทรได้เคลิ้มหลับไปผู้เป็นแม่ก็ค่อยๆ
แม่แม่แม่จะไปไหนอ่ะแม่จะไปไหนอ่ะ
โอ้ยังบ่ทันหลับเหรอลูก
หนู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 นางไม่หลับเลยอ่ะ
หิวเหลือเกิน
นางก็พยายามที่จะกล่อมเกลี้ยให้ลูกได้หลับ เพราะเป็นเวลาซึ่งนายก็หิวกระหายเป็นอย่างเต็มที่แล้ว
หิวหิวเหลือเกิน โอ้ อ้า โอ้ย
แม่แม่แม่ต่อไปหาหนูนะไม่หลับเลยอ่ะ
อยากหลับบ่ลูก
หนูอยากหลับอ่ะ
และแล้วเรียบร้อย
นางก็ใช้คาถาและเวทมนต์เป่าสะกดไปที่ลูก
เอาละ เอ๊จงหลับซะนะลูก เรียบร้อย
หลังจากที่ลูกตัวเองหลับแล้วเขาก็ออกจากถ้ำลูน่าไป เป็นเวลานานที่สินสมุทรได้หลับอยู่ และในอรุณเช้าวันนั้นเอง
เอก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 
อุ๊ยตัวกินไก่
เฮ้ยไก่ไก่
อ๋อไก่เหรอ
สินสมุทรสะดุ้งตื่นเพราะ เจ้าของแชร์มาทวงแชร์แต่เช้า
ไม่ต้องมาทวงหนูหนูไม่ได้เลยเคยเล่นแชร์เลยอุ๊ยนี่สว่างแล้วเหรอนะ
สว่างแล้ว
แล้วแล้วแล้วทำไมแม่หนูหายไปไหนอ่ะ
อ้าวไม่รู้แล้วแม่เราออกไปหาอาหารเนี่ย
แม่ออกไปหาอาหารหนู
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมา
จริงเหรอหนูไม่เชื่อหรอก
จริงสิ
อย่ามาโกหกหนูนะ
ไม่โกหกฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วจะไปโกหกเธอได้ทำไม
แม่แม่แม่เขารักหนูนะ
อ่า
แม่เขาต้องนอนอยู่กับหนูเลย
เอาก็เขาออกไปหาอาหารนี่เขาบอกให้เธอเนี่ยจัดแจงเก็บกวาดบ้านก่อนเดี๋ยวเขาจะกลับมารู้ไหม
จริงเหรอจ๊ะ
ใช่
งั้นหนูเก็บกวาดบ้านก่อน
อ่าเธอดูแลบ้านให้เรียบร้อยก่อน ด้วยความไร้เดียงสาของผู้เป็นลูก ก็วิ่งเล่นอยู่ภายในถ้ำแห่งนั้น
อุ๊ย
แล้วสายตาเขาเหลือบไปเห็นกระดูกชิ้นหนึ่ง
ทำไมทำไมในถ้ำแม่มีมีกระดูกอะไรเนี่ยนี่สงสัยจะเป็นกระดูกจิ้งหรีดเนี่ย
อะไรจิ้งหรีดกระดูกขนาดนั้น
จิ้งหรีดก็ไม่ใช่อย่างนั้นต้องเป็นขาตั๊กแตน
อะไรขาตั๊กแตนใหญ่ขนาดนั้นนี่แหละฉันจำไม่ผิดนะกระดูกหมู
ทำไมชอบเอาเรื่องหมูหมูมาพูดในรายการเนี่ย
กระดูกวัวกระดูกควาย
จริงนะบ่าวเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วยังไงฉันจะจับยังไงวะ
จับได้จับได้
กระดูกหมูเหรอ นี่นะสงสัยนะหนูหนูหนูสงสัยจริงๆเนี่ยมีคนเขาบอกว่าแม่หนูเนี่ยเป็นยักษ์นี่หนูยังก็ไม่ไม่เชื่อเท่าไหร่นะเนี่ย แต่นี่สงสัยต้องเป็นกระดูกคนแน่ๆเลย
เธอรู้ได้ไงกระดูกคน
ก็ดูที่เนี่ยมันใหญ่โตมาโหฬารแล้วเรื่องอะไรอ่ะกระดูกสัตว์จะใหญ่เท่านี้นี่แม่หนูต้องเป็นยักษ์แน่ๆเลยเนี่ย
อ้าวฉันจะไปรู้แล้วเธออยู่ครอบครัวเดียวกันเนี่ย
ใช่แล้วแม่หนูต้องเป็นยักษ์แน่ๆเลยโอ้แม่จ๋า ดูที่เนี่ยถ้าพ่อรู้นะว่าว่าแม่หนูเป็นยักษ์นะ
ใช่
และอีกสักหน่อยนะ
อืม
แม่ก็จะต้องกินหนูด้วยแล้วก็ต้องกินพ่อพระอภัยด้วย
อ้าวแล้วเธอจะทำยังไงดี
ไม่ได้การแล้วนะ
อืม
ฉันจะต้องพาพ่อฉันหนีออกจากถ้ำนี้ไป
หนีออกไปเลย
ใช่จ้ะ
โอเคอย่างนั้นเธอรีบหนีก่อนที่นางยักษ์จะมา
อย่างนั้นฉันรีบไปก่อนนะนะนะหนูไปละหนูไปแล้วดูดูดู
อ่าโชคดี และและด้วยความกลัวผสมกับความตกตะลึงทำให้สินสมุทรนั้นไปนำพระอภัยมณีเพื่อหนีผู้เป็นแม่ไป กล่าวฝ่ายถึง พญานาคซึ่งเป็นสมุนเอกของ ผี เสื้อสมุทร เขาได้วนเวียนว่ายแหวกอยู่ในธารานั้น เพื่อคอยตรวจตาความเรียบร้อยของท้องสมุทร ออกแล้ว รำคาญจริงๆจะนั่งก็นั่งแล้วหามุมอยู่นั่นแหละ
หักทำไมเรา
หนักหัวโดนนิดนึงหัวทิ่มเลย
อ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะ
แม่
อ๋อฮะ
พญานาคแบบเบรกดานซ์
What you do ไม่ก็มาชู อามูกามูกามูกาฮะ อากุกกากุกกากุกกากับ อากับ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 กุก อากุกกากุกกากุกกับกับ
แหมรำคาญจริงๆเลยรำคาญจริงๆเลย
เอาอีกแล้ว หักทำไมเล่า
นี่เป็นพญานาคเหรอ
พญานาค
แน่ใจ
เอาแน่ใจ
ตอนใส่หัวพอเหมือน
ทำไม
พอหัวออกแล้วไม่เหมือนพญานาคเลย
เราคือพญานาค
อืม
ทุกอย่างในมหาสมุทรไม่เคยกลัว
อืม
จะเป็นปลา
อ่า
กุ้ง
อืม
ทุกอย่างไม่กลัวกลัวอย่างเดียว
ไม่กลัว กลัวอะไรครับ
หอย
อ่ะทำไมกลัวหอยล่ะ
หอยเปลือกมันแข็ง
อ๋อเปลือกมันแข็งเหรอ
เราเดินตามหาสมุทรสาครในเวลาหลายปีด้วยกัน
ฮะ
ฮะ
ตามหาใครครับ
สมุทรสาคร
<laughs> คนละเรื่องแล้วสินสมุทร
อ้าวสินสมุทร ต้องการเดินตามหาสินสมุทร
แม่ เวลาซ้อมนัดแล้วไม่ค่อยจะมาอย่างเงี้ยเละไปหมด
ลำบากเหลือเกิน ลูกพี่ของเราคือใครรู้ไหม
ใคร
คือเจ้าแม่สินสมุทร
ผีเสื้อสมุทร สินสมุทรนั่นลูกเขา
โอ้ครับมันเริ่มเลือนแล้ว อยู่ที่สมุทรใช่ไหม
ใช่
เราต้องการเดินทางตามไปหาเราไปแล้ว
อืมและแล้วในระหว่างที่เขากำลังตรวจตาความเรียบร้อยอยู่นั้นก็เป็นเวลาเดียวกับสินสมุทรได้พาพระอภัยมณีเดินทางผ่านมาเส้นทางนั้นพอดีฉากนี้ท่านจะได้พบกับความระทึกใจในท้องสมุทรครับ
ขอไป
สินสมุทรได้พาพระอภัยมณี ออกมา เดินเส้นทางผ่านนั้นทางเส้นทางนั้นพอดี
พ่อ พ่อเราต้องรีบหนีแล้วนะเนี่ยรู้ป่ะเดี๋ยวแม่เขาตามมาทางเขาว่าไงอ่ะ
ไปเลยสิ
ไปเลยเลยพ่อไปไปเลยไปเลย
อะไรครับ
ตาเราฝาดไปหรือเปล่าเมื่อกี้นี้
ทำไม
เห็นสงสัยใครเดินคนหนึ่ง
อืม
จำได้แล้ว
ใครเหรอ
ผัวยายตุล
ผีสินสมุทร
สินสมุทรว่า
อ่า
มันเดินทางไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันฉันก็ไม่รู้
ฉะนั้นแล้วเราจะต้องเดินทางไปบอกเจ้าแม่ของเรา
อ่า
เดินทางมาแล้ว
และแล้ว เจ้าพญานาคก็ติดตามพระอภัยและสินสมุทรไปอย่างกระชั้นชิด กล่าวฝ่ายถึงนาง ผีเสื้อสมุทรหลังจากที่ออกไปหาอาหารแล้วก็กลับมายังถ้ำ
อุ้ย
ฮะ
เสด็จแม่
ฮะ โห พญานาคเหรอ
ฮะ
โอ้เป็นยังไงสบายดีเหรอ
สบายดีพะยะค่ะ
แม่นี่เดินทางมาเหนื่อยๆเห็นลูกสายสันกับผัวฉันบ้างไหม
อ่ะ ตอนนี้หม่อมฉันเห็นแล้วค่ะ
ฮะ
ตอนนี้อ่าสินสมุทรได้เดินทางข้ามทวีปไปแล้ว
ข้าสวี พูดแต่มันอยู่ในเรื่องนะ
เดินทางข้ามไปแล้ว
ไปไหน
หนีเจ้าแม่ออกจากประเทศไปแล้ว
ตายแล้ว ลูกแม่ ผัวฉัน โอ้ สงสัยลูกคงจะรู้ว่าเราเป็นยักษ์ เขาถึงได้ทิ้งเราดูสิ ลูกแม่ เจ้าพญานาค พาข้าติดตามผัวเดี๋ยวนี้
งั้นเรารีบเดินทางเลย
ไปไป
และแล้วด้วยความร้อนรุ่มกลุ้มใจทำให้นางผีเสื้อสมุทรและสมุนได้ออกติดตามสินสมุทรและพระภัยไปอย่างไม่ลดละ จะกล่าวไปถึงฉากเกาะแก้วพิสดารซึ่งมีฤาษีซึ่งนั่งจำศีลภาวนาด้วยความเที่ยงธรรม จากนี้ท่านจะได้พบกับคุณแดงยิ้มแป้นรับเป็นฤาษี
<laughs> ออกทีหลังแต่ค่าตัวเท่ากัน แม่อยู่ในเกาะแก้วพิสดารนี่บอกแล้วว่ามันเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินนี่เป็นอาจารย์
ตามสบาย อาจารย์
ดูแลเกาะแก้วพิสดารนี่บำเพ็ญตนมาหลายปีนะ
เดี๋ยวเป็นอาจารย์แน่นะครับ
อ่ะทำไม
สงสัยจะต้องเป็นอาจารย์พาณิชย์
รู้ได้ไง
สังเกตลูกคิดที่คอเธอนี่แหละ
เดี๋ยวเคยอยู่เป็นอาจารย์หลายโรงเรียนแล้วเขาไล่ออก
เพราะอะไร
อมค่าเทอมนักเรียน นี่อ่านหนังสือเนื้อหาสาระไม่รู้มันลอยมาได้ยังไง
คู่สร้างคู่สมเนี่ยเหรอ
เกาะเราไม่รู้มันลอยมายังไง
อ๋อเขามีเซลแมนขายทางเรือด้วย
อะไรมีด้วยเหรอ
มีแหมคู่สร้างคู่สมที่ขายทั้งประเทศ
เหรอ
โอ้โหขายวันหนึ่งเป็นล้านล้านฉบับเลย
อะไรมีทางเรือเหรออีกหน่อยก็ใช้เรือดำน้ำนี่ลงไปข้างล่างอีกสิโอ้โห
ขายหมด
แต่ชอบเพราะติดใจอ่านทุกเดือน
อืม
ประจำเลยรุ่นไหนออกมาดูตลอดแต่รุ่นนี้รู้สึกหน้าปกเขาประทับใจมาก
เป็นยังไง
ผุษลักษณ์ดารา
อืม
วี เอส วีรยุทธ์ลดโอชา
โอ้โหรสโอชาก็ไม่ต้องห่วงบอกอร่อยที่สุด
ดูแล้วกินได้เลย แล้วนี่เป็นไงเห็นไหมเห็นไหม
<laughs> อืม
โอ้ อะไรเดี๋ยวนี้เล่มละสิบสองบาทนะเนี่ย
อืม
น่าจะขึ้นได้ตั้งนานแล้ว
ทำไมล่ะ
ก็ดูรูปเล่มหน้าปกเนื้อหาสาระดูแล้วนี่พอใจเหลือเกินแล้วนี่ดูสีเป็นไงสดใสไหม
อืม
แม่
แม่
แม่ค้าก็แขกชอบเลยแม่ยายเรา
เหรอ
พับถุงใส่ของดีเหลือเกินกระดาษมันเหนียว
ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
หลายอย่างแม่
แม่ไม่ต้องห่วงดีมาก
สบายใจในชีวิตนี่ลำบากจริง
หนังสือดีๆไปใส่กล้วยแขกซะแล้ว
ที่วันนี้อยู่คนเดียวยังไงยังไงไม่เห็นรู้สึกว่าจะมีเรื่องอะไรตั้งเหงียดตั้งเหงียดวันนี้คิ้วมัน
และในระหว่างที่ฤาษีกำลังนั่ง
ตายทุกวันทุกวัน
พร่ำภาวนาอยู่นั้นก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่สินสมุทรได้นำพระอภัยมณี
พ่อแล้วพ่อตามหนูมาแล้วพ่อพ่อตามมาสิจ้าพ่อจ๋าตายแล้วพ่อจ๋าดูที่เนี่ยมาถึงเกาะนี้แล้วยังไม่รู้เลยว่ามันจะมีใครอยู่ในเกาะนี้หรือเปล่าพ่อจ๋าพ่อจ๋าเราขึ้นไปบนเกาะนี้กันดีกว่าจ้า
ไปเลยไป
ไป อุ้ย
ฮะ
หลวงตา
เออ
เอ้ามาอยู่เกาะนี้แล้วเหรอ
ย้ายเกาะแล้ว
พ่อ หลวงตา
อะไร
หลวงตานี่นี่นี่พ่อพระอภัยจ้าหลวงตา
เจ้าเป็นใครอ่ะ
หนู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 สีขมุดนะ
สินสมุทรแล้ว
ใช่จ้า
สินสมุทรหลังตา
ตาจ๋า
โอ้ตาคิดถึงเหลือเกินที่เอ็งมายังไงมาเยี่ยมถึงที่นี่เชียวเลย
ตาจ๋า ใช่จ้า
โอ้เอานี่ไอ้ไผ่นี่วะเนี่ย พาไผ่เหรอ
ใช่
โอ้โหเดี๋ยวนี้เจ้าตกตกอับขนาดนี้เลยอะไรรับจ้างซ่อมวิทยุเหรอ ฮะ
ไม่ใช่ปี
เปีย ไอ้ไผ่นี่แม่แก่ไปเยอะเลยนี่ฮะ
ตาจ๋าฉันมาเหนื่อยๆนี่คอก็แห้งจะตามีอะไรให้ฉันกินไหมจ๊ะ
แหมเอ็งมาไม่ต้องห่วงนี่ในกุฏิตานี่ของที่เขามาถวายเยอะแยะไปหมดเลย
อะไรจ๊ะตา
นี่หมากหอมเยาวราช เป็นไง
มีด้วยเหรอจ๊ะตา
ตานี่อมถึงแม้จะอยู่คนเดียวในป่าพูดกับนกพูดกับหมากับแมวนี่ต้องอมนะ
โอ้โห
เหมือนมันกัดเอาไม่ได้
ตา ทำไมไปตาแล้วมันลอยมาจากคู่สร้างคู่สมเหรอ
มันไม่รู้มันลอยมาติดติดติดกันเลย
ติดติดกันเลย
ตาเก็บได้เขาพร้อมกันไหม
ตาจ๋าอะไรตาจ๋าพอเราลืมหน่อยเขาอย่างสั่นอย่างนี้เลยตา
เสียงเสียงเตือนตารู้แต่มันยังไม่ได้อยู่ในล็อก เออเป็นไงได้ข่าวว่าขับรถไปชนเขาแล้ว ขับให้มันเบาหน่อยสิพระอภัย มีอย่างนึงเขามาขวาแล้วก็หนักซ้ายไปหน่อยแม่ถ้าเป็นวัยรุ่นอย่ากินให้มันมากที่เหล้าแก่เหล้าหน้าลูกพอกันแล้วเนี่ย เออเราก็เราฮะ
เนี่ยติดเหล้าไม่ติดเหล้าก็ดูสิ
อะไรอ่ะ
ขนาดบันทึกไว้เลยกวางทองตรงนี้
พอแล้วสปอนเซอร์ไม่มีหลบไปข้างหลังเออเดี๋ยวแขน
ตาจ๋า
ทีหลังอย่าให้เห็นรายการนี้นะแขนเนี่ย
ตาอย่าว่าพ่อหนูที่ยาตาจ๋า
นี่เจ้ามาธุระอะไรเรื่องตานี่ยังไม่ได้เข้าเรื่องเลย
ตายังไม่ทราบอีกเลยจ้าตา
ฮะ
ตอนเนี้ยหนูและพ่อหนีแม่มาจ้าตา
ดีแม่มาเลย
ใช่จ้า
ข้าบอกเจ้าแล้วข้าอยากจะบอกเจ้าตั้งหลายครั้งหลายหนแต่ตาไม่กล้าพูด
ทำไมล่ะตา
กลัวมันเป็นบาป
มันจะบาปได้ยังไงอะตา
เพราะว่าแม่ของเจ้าเนี่ยมันเป็นยักษ์
ใช่จ้าตา
ตั้งแต่เจ้าเกิดมาได้กับเจ้าไอ้พระอภัยเนี่ย ตารู้ตาเห็นมาตลอด
จ้า
แต่ตาไม่กล้าจะพูดเพราะมันเป็นวัฏจักรกงกรรมกงเกวียนของมนุษย์
โอ้
ตาไม่อยากจะสร้างบาป
ถ้าตาบอกฉันสักทีแรก พ่อก็คงจะไม่ทำให้ฉันเกิดมาหรอกจ้าตา
ข้าต้องการให้เองรู้เองและตอนนี้แม่ของเจ้าเป็นไง
สงสัยจะตามฉันมาแล้วจ้าตา
ตามเจ้ามาที่นี่
ใช่จ้า
ก็เดือดร้อนที่บรรลัยอะสิ
ให้ฉันหนีออกไปจากนี้ดีกว่าจ้าตา
เอาแม่เจ้ามาถึงที่เกาะนี่กับบรรลัย
ใช่จ้า
แม่เจ้าไงก็ดีเนี่ยฮะเอาอยู่แล้วเจ้าจะหนีขืนอยู่ที่นี่อยู่ไม่ได้แน่เลย
ใช่จ้า
เดี๋ยวเจ้าออกเดินทางออกไปจากเกาะนี้ซะก่อนดีกว่าก่อนที่จะมีเรื่องเข้าใจไหม
เข้าใจ
เอาอยู่จะไปไปไปทางไหนดี
ไปไปทางไหนดีพ่อจ๋าไปทางไหนจ๊ะ
ยังไม่รู้เลย
ยังไม่รู้จะไปทางไหนทำไมเจ้าเจ้าไม่ได้กะโครงการเอาไว้ก่อนเลย แล้วเปียมาเปล่า
มา
อยู่ไหน ดีมากดีมากเจ้าตะเตรียมพร้อมอะไรได้ดีมาก อืมเอางี้ว่ะเดี๋ยวข้าเสกมาให้เจ้าไปเดินทางไปดีไหม
ดีจ้ะตา
เอาละเตรียมตัวละนี่เจ้าจะเอามาเดี๋ยวข้าจะเสกให้เดี๋ยวนี้
ดีจ้ะ
โอ
แล้วหลวง้ตาก็
ผู้สร้างกุศลผู้สร้างกุศล
เสกม้าพิเศษมาให้ทางหลานรัก และในบัดนั้นเองก็มาแล้วสิ่งบันดาลใจนั่นคือม้า
เออ เป็นไงน่ารักไหมเออ ม้าตัวนี้มันเป็นม้าแสนรู้เออ
จริงเหรอตา
เอาจริงสิลูก
มันทำอะไรได้มั่งอะตา
ทำได้สารพัดประโยชน์นี่ม้านี่เราได้จากได้มาจากขอนแก่นนะเนี่ย
โอ้ โอ้
ตัวนี้
ตัวนี้เหรอจ๊ะตา
ขอนแก่นเนี่ย
ไปแล้วได้มาเหรอจ๊ะ
เออสองตัวร้อย
สองสองร้อยนะตา
ไหนว่า เอาสองร้อยเออเออนี่ม้านี่มาแสนรู้สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้
จริงเหรอตา
ถ้าเจ้าได้ขี่มันไปทั้งพ่อลูกเจ้าจะได้รับความปลอดภัยและออกเดินทางอย่างรวดเร็ว
อย่างนั้นฉันไปเหรอตา
และก่อนจะไปเจ้าอย่าลืมเอาหนังสือไปอ่าน
อ๋อเข้าใจจ้ะตา
เข้าใจไหมในระหว่างที่เดินทางรีบไปก่อนเลยก่อนที่แม่เจ้าจะตามมาเออ
ไปแล้วตา
และแล้วในระหว่างที่ทางสินสมุทรกำลังจะขี่ม้าออกไปนั้นเป็นเวลาเดียวกันกับที่
อุ้ยไม่ขายการซะแล้ว
หมุนลูกแม่ หมุน โอ้หมุนลูกแม่
แม่จ๋า
ฮะ
แม่ไปตามทางของแม่ดีกว่าจ้ะแม่จ๋า
แม่อุตส่าห์รักลูก อุตส่าห์รักคนขับรถ
พระอภัย
พ่อพี่อภัยพี่ภัย
เฮ้ย
เฮ้ย จะหนีจะหนีผีเสื้อสมุทรไปไหนจ๊ะ
แม่จ๋า
ลูกแม่
แม่น่ะรักลูกจ้ะ ลูกก็รักแม่จ้ะ แต่ทีนี้แม่เป็นยักษ์แต่ฉันเป็นคนพ่อก็เป็นคนชาตินี้เราอยู่ร่วมกันไม่ได้หรอกจ้ะแม่จ๋า
โอ้ ลูกหมด ลูกหมดของแม่
แม่อย่ามาใกล้หนูจ้าแม่
ขับมาหาอ้อมกอดของแม่เถอะจ้า
ตาจ๋าช่วยช่วยช่วยบุตรด้วยตา
หยุดฮะ เจ้าเป็นไผเจ้าถึงมาขวางหน้าเขา
ขวาง
ขวางขวาง
เราคืออาจารย์ของเจ้าศิลบุตร
อันน่ะ
ซึ่งเราเลี้ยงและประสิทธิ์ประสาทวิชาตั้งแต่พ่อยันลูก เจ้าเป็นเมียเขาเป็นแม่เขาเป็นยักษ์ เขาเป็นมนุษย์มันจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง
โอ้ หลวงตา
ฮะ
ขอลูกขอผัวฉันคืนมาสู่อ้อมกอดเถอะจ้ะ
เจ้าเป็นยักษ์ไอ้นี่มันเป็นมนุษย์เจ้าขออะไรทำไมวะ แต่ถ้าเอามาขอมาไปข้าให้
ฮะ
มาขอเดียวไม่ได้
มาหอมยังมาละ
พอแล้วอย่าย้ำบ่อย
พอแล้วเหรอ
เจ้าต้องการเอาลูกของเจ้ากับผัวเจ้ากลับคืนแล้ว
ใช่แล้ว
ถามความสมัครใจคือเขาจะกลับหรือเปล่า
ลูกแม่
ลูกไม่ไปจ้ะแม่จ๋า
แล้วพี่ไพ่ล่ะ
ไม่ไปอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ไป
จะไปกับเขาไหม
ไป
เพราะอะไร
เป็นยักษ์
พอรู้เรื่องพอรู้เรื่อง เล่นพอรู้เรื่องพอรู้เรื่อง
นี่
นะ
ข้าบ่ไปอย่าหาว่าผีเสื้อสมุทรใจร้ายนะ
เจ้าจะใจร้ายจะขนาดไหนข้าไม่ว่าเอาไป
นะ
ปีเอามาหรือเปล่า
เอามา
เอาปีมาทำการเป่ามาให้หูแตกตาย
และแล้ว หลังจากที่
ข้าไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ
ทั้งคู่ตกลงกันไม่ได้พระอภัยมณีจึงหยิบปี่ขึ้นมาเพื่อหมายจะเป่าให้นางผีเสื้อสมุทรนั้นได้ขาดใจตาย
เดี๋ยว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 
เป่าไม่เป็น
เอาไป
อ่ะ
ปีนี้มีชื่อไหม
ไม่รู้
ปีชื่ออะไรรู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้แล้วเป่าได้ไง
กูให้เล่นอ่ะ
พูดไพเราะหน่อยเอาลองดูเป่าให้หูแตก
ป่าไม่เป็น
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเวลาปวดเปิดขวดเหล้ายิ่งเก่งเยอะ เออเดี๋ยว
ข้าไม่กลัว
ไม่กลัวนะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวที่เอาของอาจารย์ไป อาจารย์ก็มีอยู่ด้ำหนึ่งไม่ต้องห่วงนี่ลองดู
อาจารย์อ้าว
อ่านี่นะ
แน่ ยศ เอามีแหงมีแหง
เฮ้ยไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวน้ำมันหรอกเห็นเห็นเป็นรถก๋วยเตี๋ยวก็ได้เลย
เอามีแหงเลยนะ
เป่า
อ๋อ พี่พลอย ลูกหมด
อะไรจ้าแม่
ช่วยแม่ด้วย
ลูกช่วยแม่ไม่ได้หรอกจ้าแม่แม่แม่รีบกลับไปเถอะจ้าแม่จ๋า
ข้าไม่กลัว ข้าไม่กลัวเป็นตายไรดีข้าไม่กลัว
ไม่กลัวเปีย
บอกกลัวทั้งนั้นแหละ
งั้นเจอเอะ
ว้ายว้ายโอ้ย
เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่กลัว
อาจารย์ ทำไมอาจารย์ปราบแม่ฉันด้วยหนังกระติกอาจารย์
นี่แหละข้าเห็นใจเจ้าเหลือเกินดูลักษณะเจ้าแล้วข้าภูมิใจ
เดี๋ยว
เพราะความรัก
ตามเรื่องต้องตายก่อน
ความรักของแม่กับลูกผูกพันกันถึงแม้แม่จะเป็นยักษ์ลูกจะเป็นคน
ใช่
ความที่มีเชื้อสายแม่กับลูกเป็นสายสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดอยู่แล้ว
ใช่
ฉะนั้นในวันปีใหม่คนเราควรจะกลับไปเคารพนับถือหรือว่าไปเยี่ยมแม่มันไปหาแม่ซึ่งอยู่ต่างจังหวัดบ้างบางคนก็มาทำงานในกรุงเทพไม่มีเวลาไปหาปีใหม่นี้
ครับ ใช่